เฮ้ยต้นน้ำนักเลงมันตรงมาหาเรา
ชนเลย หยุดได้พวกแก
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
ทำไมวันนี้ เด็กพวกนั้น ไม่ออกมาให้แกล้งเลย ยังไม่เห็นเลย ลองไปขับดูเลย
น้องหอมต้นน้ำ แม้ว่าเริ่มมืดแล้วล่ะยุงเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเราเดินกลับไปบ้านเราดีกว่าไปกลับบ้านกันเร็ว
เฮ้ย ดูสิมากันแล้ว แต่ว่า มากับแม่กันนี่นะ เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร แกล้งแม่ทั้งลูกไปเลย อย่างแรกเลย ชนเลย
เฮ้ยต้นน้ำนักเลงมันตรงมาหาเรา ต้นน้ำทำยังไงดีอะแม่กลัวมากเลยอะนักเลงน่ากลัวมากเลยอะ
หนูคิดออกละ
คิดออกว่า
ต่อยท้องนักเลงแล้วเราก็หนีกลับบ้านไปเลย
มันง่ายขนาดนี้เหรอ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวต้นน้ำไปต่อยนะ เขาเจ็บท้องเหมือนที่ต้นน้ำพูดแล้วอะเรารีบวิ่งไปเลยดีกว่าเร็ว
หน่อยแน่พวกแก ฉันไม่ปล่อยพวกแกไปแน่ ทำฉันเจ็บแสบมาก เฮ้ย
ต้นน้ำรีบวิ่งเร็วนักเลงมันตามมาติดๆแล้วอะ เสียงวะ
พวกแก เฮ้ย
แม้ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะหนีนักเลงไม่ได้แน่ๆเลยเพราะว่านักเลงอะแบบดูหาเรื่องเรามากเลยอะหาเรื่องทุกวิธีเลยอะ
ใช่ ใช่
เราต้องหาวิธีเอาตัวรอด อีกแล้วแหละ
ครับ
ต้นน้ำต้องแกล้งเหมือนล้มอยู่ แล้วก็
หนูก็มาช่วย
พอนักเลงแบบ ใช่แต่ว่าเดี๋ยวนักเลงอะ
หนูก็จะมาแทงตูด
นักเลง เอ้ยอย่างนั้นเลยใช่ไหม
ใช่
โอเคงั้นต้นน้ำแกล้งล้มเสร็จปุ๊บนักเลงอ่ะกำลังจะมาจัดการต้นน้ำใช่ปะแล้วก็น้องหอมก็จัดการเลยนะ
ทำ
แทงก้นนักเลงเลยตึกเลยนะ โอเค ตามแผนนะ น้องหอมจัดการน้องหอมจัดการ เดี๋ยวต้นน้ำลุกมาเร็วต้นน้ำกัดขาต้นน้ำกัดขาอีกทีนึง กัดขากัดขาเลยกัดขา นี่แหละไปเลยต้นน้ำกลับบ้านกันดีกว่าน้องหอม
ฝากไว้ก่อนพวกแก
เอาตัวรอดจากนักเลงด้วยการแทงก้นกับกัดขานี่เจ๋วจริงๆเลยใช่ไหม โอเคงั้นนักเลงคงไม่ตามเรามาละเราเข้าบ้านกันดีกว่าไป